สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้ชาวราศีมีนเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินนะคะ ว่าการงานและการเงินประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลย หรืออาจจะสลับกันก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นเพียงนิดเดียวก็ได้นะคะอ่าถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์แอดมาได้นะคะ ดูกันว่า ชาวราศีมีน การงานและการเงินในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่เกิดราศีมีน คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน คือคนที่เกิดในราศีมีนนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าการงานก่อนเลยนะคะ การงานในเดือนมิถุนายน ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ในภาพรวมของการงานนะคะ เป็นไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานแบบช้าๆแต่มั่นคง คุณจะทำงานของคุณไปเรื่อยๆ แบบวางแผนและมุ่งมั่น คุณทำไม่เคยหยุดทำมันซ้ำๆนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ข้อดีค่ะ เป็นไพ่บทสรุปด้วยนะคะ เป็นไพ่สองถ้วย ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นกิจการการค้าแปลว่า คู่ค้าค่ะจะตกลงง่ายเซ็นสัญญา มีการเซ็นสัญญาตกลง คู่ค้าค่อนข้างที่จะให้ความไว้ใจ เหมือนเพื่อนสนิทเหมือนคู่รักอะไรแบบเนี้ย คือแปลว่าเขาอ่ะแปลว่าลูกค้าดีค่ะ แปลว่าเข้ามาเซ็นสัญญาง่ายคุยง่าย ตกลงง่ายซื่อสัตย์อะไรแบบนี้นะคะ แปลว่าถ้าเป็นกิจการการค้านะ ถือว่าดีเลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นองค์กรสำนักงานหรือว่าองค์กรข้าราชการต่างๆ บริษัทต่างๆ ก็ถือว่าดีเหมือนกันค่ะ แปลว่าจะมีการเซ็นสัญญาหรือว่าคู่ค้าที่ดีหรือเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เข้าใจกันอย่างดีในช่วงนี้ แปลว่าการทำงานก็ตั้งใจนะ แล้วก็ เพื่อนร่วมงาน ลูกค้าคนที่เราต้องติดต่อประสานงานสิ่งต่างๆดีหมดเลยในช่วงนี้แถมมีไพ่นี่ด้วยค่ะ นี่ก็คือเพื่อนร่วมงานนะ เพื่อนร่วมงานเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนนะ คอยแบกภาระให้เราคอยช่วยเหลือเรามีเพื่อนมีมิตรนะคะ ถือว่าช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ แถมตัวตนยังได้ไพ่เดอะซันนะ ไพ่เดอะซันแปลว่ามันเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นการทำงานที่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสค่ะที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ เพราะถึงขนาดเป็นเดอะซันนี่เป็นไพ่ใหญ่แล้วก็ไพ่ดี โดยรวมเป็นไพ่ที่ดีหมดเลย ไพ่สองถ้วยก็เป็นไพ่ที่ดีนะ ไพ่ที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า เดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีมีนงานปังมากๆเข้าตาเพื่อนร่วมงานดี การทำงานของคุณเป็นไปแบบเรื่อยๆ ปกติธรรมดาแต่ผ่านการวางแผนมาแล้ว แล้วก็ทำแบบขยันทำแบบเอ่อทำแบบไม่ตกอะทำแบบไม่ใช่ขึ้นสูงแล้วลงต่ำไม่ใช่ค่ะ ทำเรื่อยๆด้วยความมั่นคง แล้วก็คู่ค้าคู่ขายคู่สัญญาดีมากๆ ผลตอบแทนก็ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานยิ่งดี เพราะว่าคอยช่วยเหลือแถมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายน การงานสบายใจได้ค่ะ ดีเลยค่ะ แต่ว่าจะมีบางช่วงบางตอนเท่านั้นเป็นไพ่ใบเดียวค่ะที่เป็นอุปสรรค จะมีบางช่วงบางตอนที่ต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ แต่คุณก็ต่อสู้นะคะ และยืนหยัด ถ้าดูภาพรวมแล้วคุณสามารถผ่านอุปสรรคไปได้แน่นอน เป็นอุปสรรคที่เข้ามาในเดือนมิถุนายนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละค่ะ คุณผ่านไปได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ชาวราศีมีน ดวงการงานดีมากๆในเดือนมิถุนายนนะคะ อันนี้ดูให้ล่วงหน้าแล้วสบายใจได้ค่ะ ชาวราศีมีนอ่ะแล้วมาดูกันค่ะว่าแล้วตัวคุณล่ะคิดยังไงเกี่ยวกับงานของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ความคิดของคุณเกี่ยวกับงานคุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันประสบความสำเร็จและผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว เป็นงานที่ติดต่อประสานงาน หรือเป็นงานที่วางแผนองค์กรประสบความสำเร็จและผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะ แปลว่าคุณรู้สึกว่าคุณอะ ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับงานของคุณเช่นกัน และนี่ค่ะเป็น Queen of Cup นะคะ ก็เป็นลักษณะของการที่ทำงานได้ประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณทำงานด้วยความรู้สึกที่ยินดีบริการน่ะ คุณมีใจรักงานของคุณ นี่คือไพ่บทสรุปนะ แล้วก็ไพ่ที่คุมเรื่องนี้ไว้ทั้งหมด แปลว่าในเดือนมิถุนายนคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากทำงาน คุณรู้สึกว่างานต่างๆอ่ะที่ทำให้คนอื่นๆอ่ะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือคนรอบตัว คุณทำด้วยใจจริงๆในเดือนนี้คุณรู้สึก คุณรู้สึกดีที่ได้ทำให้กับคนอื่นๆ คุณรู้สึกดีที่ได้ทำงาน คุณมีใจบริการเขาจริงๆ คุณไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจในการทำงานเลย คุณทำงานด้วยใจมากๆในเดือนมิถุนายน และคุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะ คุณเป็นคนมีความรู้ คุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่ คุณเป็นคนมีความรู้ คุณเหมาะกับมัน คุณมีความรู้ในเรื่องนี้ แล้วคุณก็มีความพร้อม แต่คุณยังรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่า อยู่เบื้องหลังองค์กร คุณรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่ทำมันค่อนข้างเป็นงานเบื้องหลัง คุณอยากให้ใครสักคนมาเห็นผลงานคุณสักทีเหมือนกัน นี่คือสิ่งลึกๆที่อยู่ในใจคุณนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานเนี่ยมันมีแรงกดดันด้วย จากคู่แข่งก็ดี จากลูกค้าก็ดีนะคะ คุณค่อนข้างกดดันในเดือนมิถุนายน คือตัวเองอะกดดัน แต่ว่าภาพรวมของงานคุณประสบความสำเร็จ แต่ลึกๆในใจคุณจะรู้สึกกดดัน แล้วก็รู้สึกว่าคุณยังเป็นเบื้องหลังอยู่เลยจริงๆแล้วรู้สึกว่าไอการทำงานเบื้องหลังโดยที่ไม่สุงสิงกับใครมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็นข้อดีด้วยนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่างานของคุณมีแรงกดดันก็จริงแต่คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะในเดือนนี้อ่าถือว่าดีค่ะ ดีใจด้วยสำหรับชาวราศีมีน น่าจะมีความสุขกับงาน เพราะว่าไพ่บอกเลยว่าบทสรุปคือคุณยินดีทำงานของคุณด้วยความสุข ยินดีที่จะทำทุกอย่าง ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะว่าไพ่แนะนำอย่างไรเกี่ยวกับการงานของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวราศีมีน ไพ่บอกว่าคุณทำทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อครอบครัวงานที่คุณทำคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขแบบครอบครัวและคุณก็ทำแบบครอบครัว และไพ่ที่คุมเรื่องนี้ไว้ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการทำงาน ผู้ชายคนนี้สนใจเรื่องงานค่อนข้างที่จะทำงานในองค์กรใหญ่พอสมควร เอ่อ ไพ่บอกว่าคุณค่อนข้างมีภาระในงานเยอะ ไพ่บอกว่าพักบ้างก็ได้นะ <laughs> ไพ่แนะนำว่าให้พักสมองบ้าง แค่นั้นเอง เพราะว่าภาระของคุณในเรื่องงานรู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกินนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ชาวราศีมีน ไพ่บอกว่าพักบ้างนะ ภาระเยอะเหลือเกิน งานเข้ามารอบด้าน พักบ้างก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ มา มาดูเรื่องเงินค่ะ งานปังขนาดนี้แล้วเงินดีหรือเปล่านะคะ คืองานดีมากๆนะ ไพ่เดอะซันนี่ดีมากๆเลยนะ บอกไว้ก่อน อ่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าเราเงินดีตามงานด้วยหรือเปล่าคะ ชาวราศีมีนเงินในเดือนมิถุนายนค่ะ เงินของคุณ สามารถหมุนจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งได้ แปลว่าคุณพอใช้จ่ายหมุนได้ค่ะ แล้วแถมไพ่สภาวะแวดล้อมเป็นไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมันจะไม่ใช่ในลักษณะโชคลาภแบบไพ่หนึ่งเหรียญ แต่ว่าไพ่สิบเหรียญแปลว่าคุณสามารถสร้างความมั่นคงให้กับการเงินของคุณได้ ในช่วงเดือนมิถุนายนคุณจะรู้สึกว่าการเงินของคุณมั่นคงขึ้น แต่มันอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ มันยังจะต้องหมุนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง แปลว่ายังต้องมีการหมุนเงินอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ในภาพรวมคุณพอใจนะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณสามารถสร้างครอบครัวได้อย่างมั่นคง มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างมั่นคง แต่ว่าคุณเป็นคนที่ต้องดิ้นรนค่ะ ในเดือนมิถุนายนยังต้องดิ้นรนด้วยตัวเองอยู่นะ ไม่มีใครเอาเงินทองมากองให้ คุณยังต้องดิ้นรนหาเงินด้วยตัวเองด้วยความเหน็ดเหนื่อยเหมือนปกติที่เป็นมา แต่ความมั่นคงมันเริ่มมาค่ะ เรียกว่ามั่นคงขึ้น เผลอๆอาจจะอยากมองหาบ้านหรือรถไว้ด้วยซ้ำไปในเดือนนี้ หรือมองหาความมั่นคงอะนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีค่ะ เพียงแต่ว่าในเวลาที่คุณทำงานหาเงิน คุณยังต้องเหนื่อย เพราะว่า เอ่อ มันเป็นงานอะเนาะ แล้วก็ไม่มีใครเอาเงินมากองให้ แต่คุณต้องเหนื่อยหาด้วยตัวเองค่ะ ชาวราศีมีน แต่สิบเหรียญแปลว่าคุณมีความมั่นคงทางการเงินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ แล้วก็สามารถหมุนเงินได้ด้วยค่ะ เอาเรามาดูว่าการเงินไพ่แนะนำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่แนะนำว่าอย่างนี้ค่ะ ไพ่บอกว่า คุณมีคู่คิดทางการเงิน คุณสามารถเซ็นสัญญาต่างๆได้เกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้ เพราะความมั่นคงของคุณมีพอสมควรเลย คุณมีการเซ็นสัญญาได้ทำนิตินิติกรรมต่างๆเกี่ยวกับการเงินได้สำเร็จนะ ไม่ต้องห่วง ถึงแม้ว่ามันจะดูยากลำบากแต่มันจะผ่านไปได้นะคะ และตอนนี้ตัวตนของคุณเป็นไพ่นี้ค่ะ ไพ่โสดมีความสุขอยู่บนกองเงินกองทอง คือคุณต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเอง แล้วก็มีความร่ำรวย มีความสะดวกสบายนะคะ ไพ่บอกแค่ว่า หลักๆประเด็นสำคัญเลย ไพ่บอกว่าในยามที่คุณมีปัญหาเรื่องการเงินในเดือนมิถุนายนไม่ต้องห่วงจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะ จะเป็นผู้ใหญ่ที่คอยเข้ามาช่วยเหลือคุณตลอดเวลาในเดือนมิถุนายน แปลว่าเดือนมิถุนายนถ้าคุณมีปัญหาทางการเงิน ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีคนรอช่วยคุณอยู่นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณสามารถนำเงินของคุณไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ในเดือนนี้ค่ะ สามารถซื้อของประดับให้กับตัวเองเสื้อผ้าหรือสิ่งต่างๆได้ เผลอๆชาวราศีมีนบางคนอาจจะกำลังมองหาการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องพาหนะเช่นรถก็เป็นไปได้ ถามว่าจะสำเร็จไหมบอกได้เลยว่ามีโอกาสสำเร็จแม้มันจะเหนื่อยหน่อย แต่จะสำเร็จนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามจนถึงวันนี้ ฝากจิ๊บนะจ๊ะด้วยนะคะ